ณรงค์พล Motor ดัดโช้คแผงคอซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ ช่างเรียนไม่จบประสบการณ์น้อยเป็นคนทำครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูการดัดโช้คแผงคอของ scoopy-i นะครับตัวนี้ รหัสที่เราคุ้นเคย เดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนและวิธีการทำกันครับ คันนี้ไม่ยากสักเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรก มาดัดหยาบก่อนเลย มันก็ ประมาณเนี้ยครับเกือบทุกคันเนาะ ยากง่ายก็ ใกล้ๆเคียงกัน คันนี้เดี๋ยว มาดูสิ ว่าจะนานขนาดไหนทำนานขนาดไหน ก็ไม่ยากไม่ง่ายแล้วคันนี้ ผ่านดัดหยาบไปได้แล้วก็ ใช้เวลาน้อยละ ช่วงเก็บ รายละเอียด บางคันมันมันมันใช้เวลานานแต่คันนี้มันไม่นานครับดู ดูจากลักษณะการ คดการชนแล้วมัน มันไม่เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่เก็บ เอ้ยค่อยๆไล่ดัดหยาบก่อนครับ ตำแหน่งไหนที่มันค้านสายตาเรา ก็ค่อยๆไล่ดัดไป ดูจากสายตาอย่างเดียวเลยอะตอนเนี้ย ขยับ จุดรองขยับจุดกด ให้มัน สายตาดูดีให้ได้อะ ถ้าสายตายังดูแล้วมันไม่ไม่ไม่เข้าท่าสักเท่าไหร่ก็ เอาอีกหน่อยอะ วัดแนวแกนโช้คแผงคอครับแบบนี้ อันนี้วัดวัดบนแท่นอัดไฮดรอลิกนะครับ แนวแกนโช้คแผงคอเนี่ย วัดข้างล่างมันมันไม่สะดวก มันไม่มีที่ที่เล็งเนาะ แนวแกนโช้คแผงคอวัดบนแท่นไฮดรอลิกมันจะเป็นระดับสายตามันยังวัดง่ายกว่า มา เดี๋ยวเราลองมา ไล่ดูสิตรงไหนใกล้เคียงตรงไหนไม่ใกล้เคียงไอ้ได้ไม่ไม่ได้อยู่แล้ว เช็คหมดเลย ฉากของโช้คฉากของแผงคอ ระนาบเบอร์เนีย เพื่อเราจะรู้ว่าเราจะไปไปไหนต่อ เวอร์เนีย recheck ดู ไม่แน่ใจเดี๋ยววัดซ้ำได้ เพื่อ เราจะรู้เราไปไหนต่อนี่แหละเนี่ยวัดวัดซ้ำก่อน ที่วัดจำไม่ได้เหมือนกัน วัดคร่าวๆ พอเวอร์เนีย recheck แล้วมันไม่ได้ก็ต้อง เอาฉากมาไล่อีกทีนึงว่า ไอ้หุบเข้ามันเข้าฝั่งไหนเข้าหรือฝั่งไหนออกหรือฝั่งไหนไม่เข้าฝั่งไหนไม่ออก เพื่อจะได้ เราจะได้ไป ดัดถูกอ่ะ ไม่งั้นก็ดัดไม่ถูก ดัดฝั่งล่างดัดฝั่งบนจะกลับหน้าดัดหรือเปล่าต้องเอา เช็คแนวแกนโช้คแผงคอด้วยครับ ถ้าเป็นโก่งขึ้นก็ใช่เลยแต่แอนลงมาผิดแล้วกลับหน้าต้องกลับหน้าดัดแล้ว แนวแกนโช้คแผงคอกะระนาบยังไม่ได้ แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบ ฉากของโช้คฉากของแผงคอครับ ดัดเช็คดูครับ เช็คฉากของโช้ค recheck ด้วยเวอร์เนียครับฉากของโช้คเนี่ย แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คสามตัวนี้สามารถเนี่ยดัดดัดก่อนเลย มันได้แล้วเดี๋ยวเนี่ยเราก็ไปดัดฉากของแผงคอ แปลว่าจบ เนี่ยครับไล่เช็คอยู่ครับ แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบใกล้เคียงแล้วฉากของโช้ค มันจะค่อยๆใกล้มาเข้ามาใกล้เข้ามาครับค่อยๆไล่ ฉากของโช้คอีกนิดนึง ค่อยๆไล่ครับเก็บรายละเอียด แนวแกนโช้คแผงคอระนาบ ฉากของโช้ค เราได้แล้วเดี๋ยวข้ามไปฉากแผงคอเลย นี่เช็คฉากของแผงคอครับ ซ้ายหรือขวาขวาหรือซ้าย หรือได้เลย เดี๋ยวมาดัดฉากของแผงคอครับ นิดเดียว อ่ะเดี๋ยวลองมา เช็คดูดิ ขาดเหลือเกิน งานมัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับต้องใจเย็นนะครับนี้ อีกนิดนึงครับนิดเดียวกัน นิดเดียวจริง อ่ะลองเช็คกันดู ยังอีกนิดนึงครับ สองสามนิดแล้วเนี่ย นิดเดียวจริงนะเนี่ย ถ้าได้แล้วเดี๋ยวเรามา รีเช็คส่วนที่ทำไปแล้วอีกหนึ่งรอบครับ เบอร์เนียครับ สาวโชคครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ